กด สาม ขีด เราจะเห็นนะครับ หนึ่ง My Coffee สอง Key and Display แล้วก็ สาม Power Management แล้วก็ สี่ Hot Water Hot Water Dose
อืม
เดี๋ยวไปทีละอันนะครับ My Coffee My Coffee คือตั้งเกี่ยวกับการตั้งค่าทั้งหมดของหัวชงความร้อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู ถ้าเราจะตั้งค่าครับกดบวก
อ๋อ
อย่างแรกที่เราเจอเห็นไหมครับ Temperature Group กรุ๊ปที่หนึ่ง
อืม อืม
ปุ๊บ เราก็ตั้งบวกลบ
อ๋อ
ถ้าเราได้ตามต้องการ แล้วก็กดเลื่อนครับ ขวาล่าง
อืม
กรุ๊ปสองเห็นครับ Coffee หนึ่ง
อืม
กรุ๊ปสอง ปุ๊บ ตั้งโดสครับ ก็จะเห็นว่าโดสหนึ่งเอ่อพี่มาถอยหน่อยครับ
อืม
โดสหนึ่ง โดสสอง โดสสาม เป็น manual ก็ได้
อืม
นะครับ เราก็จะตั้งปริมาณเป็น ซี ซี เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม ต่อไป โดสของกรุ๊ปสองเนี่ยครับ ไฟเขาจะกระพริบ หนึ่ง สอง สาม เหมือนกัน
อืม
ต่อไปครับ Pre-wet อย่างที่พี่แฟมบอก คือมี Pre-brew ก่อน Source Infusion System เราสามารถตั้งได้ว่า
อืม
เปิดกี่วิ
อืม
ปิดกี่วิ แล้วเปิดต่อ
อืม
อย่างเช่น อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือเราตั้งระยะเวลาทั้งหมด หก วิ เราเปิดไปแล้ว สาม วิ แล้วหยุด แล้วเปิดอีก สาม วิ ก็คือตั้งตรงนี้ เห็นไหมครับ เขาจะมี time off
อืม ครับผม
ปิดวินาทีที่ สาม ต่อไปนะครับ Pre-wet ของกรุ๊ปสอง ก็คือตั้งเหมือนกัน มีกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสอง
อืม
แยก เราจะเปิดกรุ๊ปนี้ก็ได้ แล้วปิดกรุ๊ปนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ต่อไปครับ Easy Cream Set ก็คือเราจะเปิดก้าน steam ก้านซ้าย เราจะเปิดก็ได้หรือปิดก็ได้ ก็คือมันจะมี สอง อัน Easy Cream ก็คือ Auto Steam ส่วนอันล่างก็คือ Steam Enabling ก็คือ ถ้าเราปิดไว้ครับ มันจะกดไม่ได้
อืม
เราต้องมาเปิด on
อ๋อ
ก็คือเราจะใช้อันนั้น นี้ก้านขวา
อืม
ก็คือบน Auto Steam เราไม่มีไม่ต้องยุ่ง อันนี้คือเราจะใช้ หรือเราจะใช้ก้านเดียว เราก็ปิดไว้ พอเราทำเสร็จแปดหน้าแล้ว เขาจะถามว่าเราเซฟไหม
อืม
ถ้าเราเซฟเราก็กดเซฟครับ แล้วเราก็ใส่ชื่อไปกรุ๊ปแรกนะครับ โปรไฟล์ของเรา นี่ครับ ก็คือเซฟปึ๊ก ทีนี้พอเราเซฟเสร็จแล้วครับ เราก็มาดูโปรไฟล์เรา แล้วเราก็กด กดอันเก่าออกก่อนนะครับ แล้วเราก็มาเลือกของเรา ทีนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ที่เราตั้งไว้แล้ว
อืม
นี่คือการตั้งโปรไฟล์ roast
อืม
แล้วก็คือแอปพลิเคชันถ้ามันออกมาคือผู้ผลิตปล่อยออกมาเต็มตัวแล้วเนี่ย คือโปรไฟล์ตัวนี้ที่เราตั้งกันเมื่อกี้ เราสามารถดาวน์โหลดมาจากแอปพลิเคชันใส่มือถือ
อืม
แล้วก็อัปโหลดใส่เครื่องไปได้เลย เรามาดูตัวต่อไปครับ Key and Display คืออะไร ก็คือมันจะมีฟังก์ชันอีก สี่ อัน หนึ่ง Unit เราจะเป็นฟาเรนไฮต์หรือเป็น ซี ซี ในการนับค่าของอุณหภูมิ สอง Brightness คือตั้งค่าความสว่างของจอของปุ่มกด อยากได้สว่างเท่าไหร่ตามที่เราต้องการ
อืม
Option นี่ครับ เราจะเปิด Temperature Delivery ก็คือตอนที่เรากด เขาจะโชว์ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ อะไรยังไง ซึ่งมัน on หมดเลย
อืม
Delivery Time ก็คือเรากดมันจะนับขึ้นโชว์ตรงนี้ว่ากี่วิแล้ว
อืม
อันที่สาม Extend Delivery Time ก็คือเวลาตัวที่สามเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนประมาณว่านับทั้งหมดควบคู่กับตัวนี้ คือตัวเนี้ยหน้าจอจะไม่ทำงาน เราก็ยังไม่เห็น เดี๋ยวถ้ากดให้ดูแล้วมันจะเห็นทันทีเลย Screen Saver ก็คือ <laughs> พักหน้าจอ
อืม
ซึ่งยังไม่มี คือมันเป็นลูกเล่นเสริมเหมือนประมาณว่า ถ้าซอฟต์แวร์มันพร้อม เราสามารถใส่รูปไป
อืม
เวลาเราไม่ใช้ก็เหมือนมือถือ
อืม
มีรูปขึ้นมา นี่ครับ หมด Power Management Power Management เอ่อ ก็คือ Eco Mode ถ้าเราเปิด on นี่ครับ Power Management ก็คือเขาจะมีโหมด Standby เข้ามา มีโหมดไฟ จำกัดระยะเวลาการทำงาน อย่างที่เราเข้าใจก็คือ ถ้าเราไม่ใช้เครื่องมันก็จะดับ แต่พอเรามาแตะทีเครื่องมันก็จะทำงาน Weekly Program Weekly Program ก็คือเป็นตัวเหมือนว่าล็อกการทำงาน คือเช่นเราล็อกให้พนักงานล้าง ถ้าเกิดไม่ล้างเขาก็จะไม่ยอมให้เราทำงานต่อ มีสองตัว Hot Water Dose มาดูตรงนี้ครับ Hot Water Dose ก็คือเห็นไหมครับ หนึ่ง สอง มันสามารถตั้งได้สองระดับ ถ้าเรากดข้างบน Key หนึ่ง มันก็จะเป็นตามที่เราตั้งไว้ Key สอง มันก็จะเป็นตามที่เราตั้งไว้ หมดแล้วในหน้าแรกปุ๊บ หน้าสอง Machine Cleaning แจ้งเตือนว่าล้างไม่ล้าง Washing Group Auto Purge ก็คืออย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน เนื่องจากว่าตอนนี้มันยังมีบั๊ก Auto Purge Auto Purge เนี่ย ถ้าเราก้มมาดูข้างล่างครับ เราจะเห็นตัวนี้
เซนเซอร์
ใช่ เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะ สีขาวๆตัวนี้ครับ มันจะทำงานควบคู่กับโปรแกรมตัวนี้ Washing Alarm แจ้งเตือนการล้าง เราสามารถมาเช็คได้ โอเค ขอข้ามอันที่สามก่อน
Temperature
เคาน์เตอร์ อันนี้น่าจะเข้าใจอยู่แล้ว นับแก้ว
อืม
ปุ่มนี้ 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 นับทั้งหมด แล้วก็ temperature
Temperature
temperature ถ้าเราเข้ามาเนี่ยครับ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวตั้งค่าของ steam boiler บางทีคนที่ไปติดตั้งครับ เขาจะเจอ เฮ้ย ทำไมมันไม่ต้มสักที เพราะว่าตัวเนี้ย โรงงานถูกตั้งมาที่ศูนย์
อืม
เราต้องมาปรับตัวนี้ให้เครื่องมันทำงาน
อืม
บางทีไปติดตั้งแล้ว เฮ้ย ทำไมมันไม่ต้มสักที เราต้องมาเช็คที่ temperature แล้วก็ดู เอ่อ temperature boiler ว่าเขาตั้งมาเท่าไหร่
อืม
คือถ้าลูกค้าถามว่าตั้ง หนึ่งจุดสาม ได้ไหม ได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดสาม เลย แต่เทคโนโลยีเขาออกแบบมาให้พอดีกับที่ สองจุดสองแต่อย่างที่ว่าเวลาเราเปิดมันดูเหมือนแรงมากเลย
อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีน้ำออกมาเลย คือลองเล่นได้เลย ถ้าเกิดมันพร้อมแล้ว เรากดปุ๊บ เราเอามือถูอย่างนี้ได้เลยครับ อย่าไปใกล้มาก ร้อนอยู่ดี <laughs> ประมาณเนี้ย ไม่ร้อนเลย เป็นไอน้ำอย่างเดียว
อืม
เป็นอากาศเหมือนอากาศออกมาอย่างเดียวเลย ไม่ค่อย ไม่ค่อย เอ่อ ไม่ค่อยร้อน
อืม
Cup warmer ก็คือตัวนี้มันไม่มี เราถ้ามันมีมันสามารถตั้งอุณหภูมิได้ว่าอยากได้เท่าไหร่
อืม
ตัวต่อไปเห็นเทาๆตรงนี้ครับ มันจะเห็นไม่ค่อยชัด Technical Mode
อืม
Technical Mode พอเรากดเข้ามานะครับ เขาจะให้เราใส่รหัส
อืม
หนึ่ง เก้า สาม หก นี่ครับ พอเราเข้ามาเสร็จ พอเราเข้ามาเสร็จเราจะเจอ ใช่ครับ เราจะเจอโหมด maintenance ก็คือ offset อ่ะนะนี่ครับ steam boiler setting offset ก็คือระยะเวลาการเปิดปิดช่วงก่อน ก่อนจะปิด มันจะมีน้ำเหมือนว่าตัวนี้ครับแผงวงจรด้านหลังเนี่ยเขาจะต่ำตามที่เราตั้ง ศูนย์จุดห้า ปุ๊บแล้วเขาก็จะหยุด พอจะนึกออกไหม?